บทที่ 28 น้ำมันหมด นายสมชายพาท่านพระครูมาถึงวัดป่ามะม่วงตอนพลบค่ำ มีรถจอดอยู่ที่ลานจอดรถหลายคัน ทั้งรถกระบะ รถตู้ รถเก๋ง และรถมอเตอร์ไซค์ แสดงว่าคนที่มาหานั้นจะต้องมีเรื่องทุกข์ร้อน หรือรีบด่วนชนิดที่รอให้ถึงวันพระไม่ไหว เจ้าอาวาสวัดป่ามะม่วงรู้สึกเหน็ดเหนื่อยกับการเดินทาง อยากจะพักผ่อนสรงน้ำสรงท่าแต่ก็สงสารคนที่รอ จึงจำต้องเดินไปนั่งยังอาสนะ หลวงพ่อสรงน้ำก่อนไม่ดีหรือครับ นายสมชายพูดอย่างเป็นห่วง ตัวเขาเองก็เหนื่อยล้าจนเหลือจะเอ่ย ไม่เป็นไร รู้สึกว่าญาติโยมเข้ามารอกันนาน เกรงใจเขา แทนที่พวกเขาจะเป็นฝ่ายเกรงใจท่าน ท่านกลับเกรงใจเขา และยอมทนทุกข์เพื่อความสุขของผู้อื่น ในโลกนี้จะมีบุคคลที่เปี่ยมด้วยเมตตาเช่นท่านสักกี่คน มีใครบ้างที่ยอมทนทุกข์เพื่อความสุขของผู้อื่น โยมกินข้าวกันหรือยัง เป็นคำถามแรกที่ท่านถาม เรื่องปากเรื่องท้องย่อมมาเป็นอันดับแรกสำหรับบุคคลที่ยังเป็นผู้ครองเรือน เรียบร้อยแล้วครับ ค่ะ บุรุษและสตรีที่นั่งอยู่ในกุฏิตอบพร้อมกัน ข้างหน้าของแต่ละคนมีแก้วน้ำใส่น้ำชาวางอยู่ ท่านนึกสงสัยว่าใครน้อเป็นผู้บริการ เนื่องจากนายสมชายก็ไปกับท่าน จึงถาม ใครเขาเอาน้ำมาเสิร์ฟล่ะ พอรู้ว่าพวกแม่ครัวคงไม่ตามมาบริการน้ำถึงที่กุฏิ ลูกศิษย์หลวงพ่อที่เขาอยู่กุฏินี้แหละครับ คนสูงๆผอมๆ เมื่อกี้ก็ยังมาจัดคิวให้ ตอนนี้ไม่รู้ว่าหายไปไหนเสียแล้ว คนพูดมองหน้ามองหลัง เพื่อค้นหาคนที่มาบริการน้ำ ท่านพระครูต้องการคำตอบ จึงต้องพึ่งเห็นหนอ ก็รู้ว่าบุรุษผู้มากับก้อนหินนั่นเองที่มารับแขก ท่านไม่รู้สึกแปลกใจในความมีน้ำใจของเขา เพราะเรื่องเช่นนี้เคยปรากฏมาแล้ว เมื่อปีที่ผ่านมา ครั้งนั้นมีข้าราชการหญิงจากสำนักงบประมาณมาตรวจงานที่จังหวัด แล้วก็พากันมาค้างที่วัดป่ามะม่วง บังเอิญเป็นวันที่เขานิมนต์ท่านไปบรรยายธรรมที่กรุงเทพ พวกแม่ครัวก็พากันไปดูลิเกหมด จึงไม่มีใครอยู่ต้อนรับแขก แม่กาหลงจึงต้องมาทำหน้าที่บริการทั้งอาหารและเครื่องดื่ม เสร็จแล้วยังพาไปเข้าที่พักหลับนอนเป็นที่เรียบร้อย รุ่งเช้าท่านจึงทราบเรื่องว่ามีข้าราชการมาพักที่วัด ก็ได้ถามด้วยความเป็นห่วงว่ากินอยู่กันอย่างไร เพราะคนที่คอยบริการพากันไปดูลิเกหมด ข้าราชการหญิงคณะนั้นก็ตอบว่า ลูกศิษย์หลวงพ่อที่เป็นผู้หญิงสวยๆผมยาวๆมาต้อนรับ ทำอาหารอย่างอร่อยให้รับประทาน มียำใหญ่กับแกงมัสมั่น แล้วยังตบท้ายด้วยกาแฟร้อนคนละถ้วย จากนั้นก็พาไปส่งยังกุฏิที่พัก ท่านพระครูจัดการเรียกบรรดาแม่ครัวมาหมดวัด เพื่อให้เขาชี้ตัวว่าคนไหน เขาก็บอกไม่ใช่คนมีอายุ เพราะคนนั้นเขายังสาวและสวย พวกแม่ครัวจึงพูดขึ้นว่า สงสัยคงเป็นแม่กาหลง เขาก็ถามท่านว่าแม่กาหลงเป็นใคร ท่านจึงจำต้องเล่าเรื่องแม่กาหลงให้พวกเขาฟัง เขาก็เลยพากันอำลาท่านไปพักที่โรงแรมในเมือง ด้วยเกรงว่าจะต้องพบกับแม่กาหลงอีก ผู้ที่มาถึงคนแรกคลานเข้าไปใกล้ท่าน กราบ3 ครั้งแล้วรายงานว่า หลวงพ่อครับ ผมนำอาหารมาเข้าโรงครัว มีข้าวสารกระสอบหนึ่ง แล้วก็พวกปลาแห้งปลาเค็ม พริกหอมกระเทียม หลวงพ่อช่วยกรวดน้ำไปให้น้องเมียผมด้วย เขามาเข้าฝัน บอกว่าอดอยากมาก ให้เอาของมาบริจาคที่โรงครัววัดป่ามะม่วง แล้วก็บอกให้หลวงพ่อกรวดน้ำไปให้เขาด้วย เขาไม่เคยเข้าวัด แต่ทำไมรู้จักหลวงพ่อก็ไม่ทราบ คนเป็นพี่เขยสงกา เขาบอกมาตั้งแต่เมื่อไรล่ะ ท่านพระครูถาม หลายคืนแล้วครับ ผมกับภรรยาก็ลืมอยู่เรื่อย เขามาบอก3 ครั้งแล้ว เขาตายนานหรือยัง แล้วเป็นอะไรตาย ตายมาสักปีเห็นจะได้ เป็นไข้ตายครับ อายุเท่าไรตอนที่ตายน่ะ23ครับ เพิ่งเรียนจบและทำงานได้ปีเดียว ทำไมเขาถึงอายุสั้นแล้วครับหลวงพ่อ ผมแปลกใจว่าชีวิตเขาดีมาตลอด แต่ทำไมอยู่ๆก็มาตาย เขาเป็นน้องคนเล็กของภรรยาผม เราเลี้ยงเขาเหมือนลูก เพราะสงสารที่กำพร้าพ่อแม่ แล้วตอนนั้นผมกับภรรยาก็ยังไม่มีลูก เขาเรียนเก่งมากครับ ได้ที่1ของจังหวัด ตอนจบมศ.3 แล้วก็ไปสอบเรียนต่อที่โรงเรียนเตรียมอุดม จบจากโรงเรียนเตรียม เขาก็สอบเข้าเรียนต่อที่คณะวิทยาศาสตร์จุฬา ตอนจบก็ได้เกียรตินิยมอันดับ2แล้วก็เข้าทำงานที่กรมวิทยาศาสตร์ มาปีที่แล้วเขาเป็นไข้ ก็ไข้หวัดธรรมดาธรรมดานี่แหละครับหลวงพ่อ ไม่น่าตายเลย คนทำหน้าที่เป็นทั้งบิดาและพี่เขยของผู้ตายบอกกล่าว แล้วนิสัยใจคอเขาเป็นยังไง นิสัยดีครับ ว่านอนสอนง่าย ถ้าจะเสียก็เห็นจะมีอยู่อย่างเดียวคือเขาไม่ชอบทำบุญไม่เคยทำบุญไม่เคยเข้าวัด แต่ตอนตายไปแล้วทำไมถึงรู้จักวัดมะม่วงแล้วก็รู้จักหลวงพ่อด้วย ผมสงสัยจริงๆนะครับ โยมมีรูปถ่ายของเขาไหม หน้าตาเขาเป็นยังไง มีครับพอดีภรรยาผมเขาบอกให้เอารูปถ่ายติดมาด้วย นี่ครับ พูดพลางส่งรูปถ่ายขนาด3 นิ้วให้ท่านพระครู ท่านรับมาพิจารณา แล้วกำหนดเห็นหนอ ก็เห็นกฎแห่งกรรมของผู้ตายอย่างชัดเจน จึงพูดขึ้นว่า น้ำมันหมดนะโยม หมายความว่าอย่างไรครับหลวงพ่อ บุรุษนั้นไม่เข้าใจ หมายความว่ากรรมดีที่เขาสะสมมามันหมดลง การที่เขาดีมาตลอดก็เป็นเพราะทำกรรมดีมา แต่ในชาตินี้เขาหยุดทำ ไม่ทำบุญให้ทาน เรียกว่าไม่เติมน้ำมันเลย น้ำมันที่เป็นของเก่ามันก็เลยหมด พอไปอดไปอยากเข้าถึงได้ระลึกรู้ถึงกรรมที่ตนทำ ก็เลยเร่ร่อนมาถึงวัดป่ามะม่วง เอาเถอะแล้วอาตมาจะจัดการให้ ท่านถือโอกาสสั่งสอนผู้ที่นั่งอยู่ณที่นั้นด้วยว่า ญาติโยมทั้งหลายโปรดทราบ บาปบุญนั้นมีจริง จิตวิญญาณมีจริงและสังสารวัฏก็มีจริง จงดูตัวอย่างแม่หนูคนนี้เอาไว้ ตอนมีชีวิตอยู่เขาไม่เชื่อสิ่งเหล่านี้ แม้เขาจะฉลาดเรียนหนังสือเก่งแต่ก็เป็นความฉลาดทางโลกเท่านั้น ซึ่งนำมาใช้ประโยชน์ได้เฉพาะตอนที่มีชีวิตอยู่ แต่พอตายวิชาความรู้ทางโลกมันช่วยเราไม่ได้เลย ฉะนั้นถ้าใครอยากมีชีวิตที่ดีในภพหน้า ก็ต้องสร้างคุณงามความดีเข้าไว้ บุญกุศลเท่านั้นที่สามารถจะติดตามเราไปในภพหน้าได้ ส่วนสมบัติพัสถานเอาไปไม่ได้ ผมเห็นจะต้องลากลับแล้วครับหลวงพ่อ มาตั้งแต่เช้าคิดว่าจะไม่พบหลวงพ่อแล้ว บุรุษวัย40 เศษทำความเคารพด้วยการกราบ3 ครั้งแล้วจึงลุกออกไป รายที่สองกำลังจะคลานเข้ามาแทนที่ ชายวัย50 เศษก็กระหืดกระหอบเข้ามาในกุฏิ พูดละล่ำละลักว่า หลวงพ่อช่วยด้วยแม่อ้วแม่อ้ว เท่าแก่คิวอ้วอย่าลัดคิวสิ เจ้าทุกข์รายที่สองซึ่งเป็นสตรีร่างขาวท้วมขัดจังหวะขึ้น ขอโทษขอโทษด้วยแม่อ้วแม่อ้วกำลังจะซี่เลี้ยวอ่ะหลวงพ่อไปช่วยอีหน่อย ประโยคหลังเขาพูดกับท่านพระครู ท่าทางดูร้อนรนน่าสงสารและน่าสมเพชระคนกัน จะให้อาตมาช่วยอะไรล่ะเท่าแก่ อาตมาไม่ใช่มดใช่หมอสักหน่อย ท่านออกตัว ไล่ไล่หลวงพ่อต้องช่วยไล่ ถึงไม่เป็นหมอก็ช่วยไล่ หลวงพ่อช่วยอย่าให้อีตายนะแล้วอ้วจะทำบุญกับหลวงพ่อ20,000เขาให้สินบนด้วยความเคยชิน หลายคนในที่นั้นแสดงอาการไม่พอใจ ชายผู้นี้มาลัดคิวคนอื่นแล้วยังแสดงอาการดูถูกเจ้าของกุฏิอีกด้วย แม้ถ้าอาตมาช่วยได้คนก็ไม่ต้องตายกันนะสิแล้วอาตมาก็คงรวยไม่รู้เรื่องเชียวละ แล้วท่านจึงพูดให้เขาเข้าใจเสียใหม่ว่า อาตมาไม่ใช่ผู้วิเศษหรอกเท่าแก่ ฉะนั้นอาตมาจึงห้ามความตายไม่ได้ ถ้าจะช่วยได้ก็คงช่วยบอกทางให้คนตายไปดี ช่วยได้แค่นี้เองนะเท่าแก่ ท่านมิได้พูดต่ออีกว่า หากบอกแล้วเขาไม่เดินไปตามทางที่ท่านบอกก็เป็นเรื่องที่ช่วยไม่ได้ อย่างงั้นหลวงพ่อไปช่วยบอกทางให้อีก็ไล่ไปเหลียวนี้เลย ว่าเอาลกมารับเลี้ยว ยังไปไม่ได้หรอกเท่าแก่หรือกลับไปก่อนเถอะพรุ่งนี้อาตมาถึงจะไป เห็นหรือเปล่าแขกเต็มกุฏิเลย ถ้าอีซี่ไปก่องละหลวงพ่อใครจะบอกทางให้อี เถอะหน้าอียังไม่ซีหรอกอีรอให้อาตมาไปบอกทางก่อน รับรองถ้าอีซีอาตมาให้ลื้อปรับ ยกวัดให้ทั้งวัดเลยเอา ท่านพูดอย่างอารมณ์ดีเท่าแก่ฟังแล้วก็ใจชื้นขึ้น เมื่อท่านบอกว่ามารดายังไม่ตายก็ต้องเชื่อท่าน ตั้งแต่มอบกายถวายตัวเป็นลูกศิษย์ท่านมา ก็ยังไม่เห็นว่าท่านพูดผิดไปจากความจริงแม้สักครั้ง เท่าแก่วัย50เศษจึงกราบปลกปลกแล้วลุกออกไป ไม่ลืมที่จะกล่าวคำขอบคุณสตรีร่างขาวท้วมที่ให้ลัดคิว หลวงพ่อคะลูกสาวฉันจะขึ้นบ้านใหม่วันที่24นิมนต์หลวงพ่อไปทำพิธีด้วยนะคะ เจ๊ม้วยรายงาน ตอนมาวัดบ่อยจึงคุ้นเคยกับท่านเป็นอย่างดี อาตมาไปไม่ได้หรอกโยม วันที่24ตรงกับวันพระ เป็นวันที่อาตมาไม่รับนิมนต์ไปข้างนอก ต้องอยู่ต้อนรับญาติโยมเขา ถ้าอย่างนั้นหลวงพ่อช่วยแนะนำด้วยว่าควรจะให้ใครมาเป็นคนทำพิธีแล้วช่วยดูวันด้วยว่าเป็นวันดีหรือเปล่า เป็นชาวพุทธที่แท้ต้องไม่ถือฤกษ์ถือยามนะโยม ถ้าเราจะทำความดีทำวันไหนมันก็ดีทั้งนั้น ในทางตรงข้ามถ้าจะทำความชั่ว ทำวันไหนมันก็ชั่วอยู่วันยังค่ำ เอาเถอะถ้าตัดความคิดเรื่องฤกษ์ยามออกไปไม่ได้ อาตมาก็ขอแนะนำให้ถือวันพฤหัสว่าเป็นวันฤกษ์ดี อันนี้เป็นทัศนะส่วนตัวของอาตมานะ อาตมาถือวันพฤหัสว่าเป็นวันดีเพราะเป็นวันพ่อแม่ของเรา วันพฤหัสก็ถือว่าเป็นวันครูไม่ใช่หรือคะหลวงพ่อ สตรีผู้หนึ่งแย้งขึ้น เวลาที่เขาทำพิธีไหว้ครูเขายังทำกันในวันพฤหัส ก็พ่อแม่เราไม่ใช่ครูหรือยังไงเป็นครูคนแรกของเราเชียวนะ ที่เรียกว่าเป็นบูรพาจารย์ของบุตร บูรพาจารย์ก็คือพ่อแม่ของเรานี่เอง ท่านหันไปพูดกับเจ๊ม่วยว่า โยมม่วยจำไว้นะ ถ้าจะถือวันก็ให้ถือว่าวันพฤหัสเป็นวันดีไม่ต้องไปเชื่อตามหมอดูว่ามันจะเป็นวันโลกาวินาศหรือวันธงชัยอะไร ถ้าเรานับถือพ่อแม่ครูบาอาจารย์ก็ต้องถือว่าวันพฤหัสเป็นวันมงคล เข้าใจหรือยังล่ะ เข้าใจค่ะหลวงพ่อ งั้นฉันจะให้เขาเปลี่ยนเป็นวันพฤหัส ก็ต้องเลื่อนออกไปอีก3 วัน หลวงพ่อไปได้หรือเปล่าคะ เดี๋ยวขออาตมาตรวจดูสมุดบันทึกก่อน ท่านหยิบสมุดบันทึกออกมาจากย่ามแล้วเปิดดู ไม่ได้เสียแล้วละโยมวันพฤหัสหน้านายพลกับคุณหญิงเขาจะพาหลานมาบวชเณรที่วัดนี้ ไม่เป็นไรหรอกไม่ต้องให้อาตมาไปก็ได้ประเดี๋ยวจะบอกวิธีปฏิบัติให้ว่าจะต้องทำอะไรบ้าง นั้นหลวงพ่อช่วยแนะนำด้วยว่าจะนิมนต์พระรูปไหนไปแทนเพื่อทำพิธีเจิมประตูบ้าน ไม่ต้องให้พระนอกบ้านเจิมหรอกโยมให้พระในบ้านเจิมเป็นดีที่สุด รู้จักไหมเล่าพระในบ้านน่ะ ไม่รู้จักค่ะ หลวงพ่อคงไม่ได้หมายถึงพระพุทธรูปนะคะ ก็ไม่ใช่พระพุทธรูปสิพระที่มีชีวิตจิตใจที่เป็นคนนี่แหละ ไม่มีค่ะ บ้านลูกสาวฉันไม่มีพระ มีสิทำไมจะไม่มีก็โยมนั่นแหละเป็นพระของเขา โยมก็เจิมได้หรือไม่ก็ให้เตี่ยเขาเป็นคนเจิม พ่อแม่เป็นมงคลอันสูงสุดของลูกนะโยม เห็นจะไม่ได้แล้วล่ะค่ะหลวงพ่อเพราะเตี่ยเขาตายไปนานแล้วและฉันก็เจิมไม่เป็น จะยากอะไรเล่าก็เอานิ้วจิ้มแป้งแล้วก็จิ้มจิ้มไปที่ประตูจิ้มส่งเดชไปเถอะปากก็พูดไปด้วยว่ารวยรวยหรือจะว่าเป็นภาษาจีนก็ได้ว่าเซงลี่ฮ่อเซงลี่ฮ่อ ท่านใช้นิ้วชี้จิ้มไปในอากาศเป็นการสาธิตให้ดู ปากก็ว่า รวยรวยเซงลี่ฮ่อเซงลี่ฮ่อ ทุกคนในที่นั้นพากันหัวเราะด้วยขำในกิริยาอาการของท่าน สาธิตเสร็จก็บอกเจ๊ม้วยว่า ง่ายจะตายไป ทำได้ไหมล่ะเดี๋ยวอาตมาจะให้แป้งที่จะเจิมไปด้วย เสกไว้แล้ว แม้ท่านจะไม่นิยมการเสกเป่า แต่กับคนระดับหนึ่งก็จำเป็นต้องใช้เพราะมันมีผลทางด้านจิตใจ ทำได้ค่ะแต่ไม่รู้ว่าลูกสาวเขาจะยอมให้ทำหรือเปล่า เจ๊ม้วยยังกังวล ต้องให้สิบอกว่าหลวงพ่อวัดป่ามะม่วงสั่งมาถ้าอยากรวยก็ต้องให้แม่เป็นคนเจิม ขอบคุณหลวงพ่อมากค่ะ ถ้างั้นฉันขอแป้งไปเลยนะคะ จะได้ไม่ต้องรบกวนหลวงพ่ออีก ท่านพระครูจึงเรียกนายสมชาย ซึ่งขณะนั้นอาบน้ำอาบท่าเสร็จแล้วให้ขึ้นไปหยิบแป้งมาให้ รายที่สามเป็นคหบดีมาจากกรุงเทพ มากันทั้งสามีและภรรยา ฝ่ายสามีใส่นาฬิกาเรือนทองฝังเพชร ที่นิ้วก็มีแหวนเพชรเม็ดโตส่องประกายวูบวาบ ที่คอเป็นสร้อยทองคำหนักหลายบาท ข้างฝ่ายภรรยาก็ใส่เพชรทองเต็มตัว สวมแหวนเพชรพลอยเกือบจะทุกนิ้ว หลวงพ่อครับ ผมขออนุญาตคุยเรื่องส่วนตัว เป็นความลับครับขออนุญาตไปคุยข้างบนได้ไหมครับ ฝ่ายสามีขออนุญาต จะเอาอย่างนั้นหรือ งั้นคนอื่นๆรอก่อนนะคงใช้เวลาไม่มากใช่ไหม ท่านถามคหบดี คงสัก10 นาทีครับหลวงพ่อ ท่านลุกขึ้นเดินนำบุคคลทั้งสองไปยังกุฏิชั้นบน ปิดประตูลงกรอนแล้วจึงอนุญาตให้เขาพูดธุระ หลวงพ่อครับลูกชายคนโตผมที่ส่งไปเรียนอเมริกาเขาไปติดยาเสพติดที่โน่น ผมจะทำยังไงดี จะเอามาบวชอยู่กับหลวงพ่อให้เรียนฝึกสมาธิจะได้หายติดยา หลวงพ่อจะอนุญาตไหมครับ คงไม่ได้หรอกโยม การฝึกสมาธิมีประโยชน์มากก็จริงแต่ก็ไม่ได้หมายความว่า ทุกคนจะเรียนการฝึกสมาธิได้เสมอไป เพราะมันขึ้นอยู่กับบุญบารมีของแต่ละคน เท่าที่อาตมาได้วิจัยไว้ มีบุคคลสองประเภทที่ไม่สามารถฝึกสมาธิได้ คือคนที่เป็นโรคประสาท กับคนติดยาเสพติด หมายความว่าหลวงพ่อไม่ช่วยลูกดิฉันเลยหรือคะ ได้โปรดกรุณาเถิดค่ะ เรามีเงินทองมากมายถ้าหลวงพ่อช่วยได้จะให้เราสร้างอะไรให้กับวัดนี้เราก็จะทำทุกอย่างขออย่างเดียวให้หลวงพ่อช่วยลูกเราด้วย ภรรยาคหบดีพูดเสียงเครือแม้จะตกแต่งร่างกายไว้อย่างสวยงามด้วยเสื้อผ้าอาภรณ์ราคาแพง หากดวงหน้าของหล่อนก็เศร้าหมองเพราะความทุกข์ ทุกข์ของคนที่เป็นแม่ซึ่งย่อมร้อนรนกระวนกระวายเมื่อรู้ว่าลูกต้องประสบเพศภัยอันใหญ่หลวง ความทุกข์ที่เงินร้อยล้านพันล้านก็ไม่อาจช่วยขจัดปัดเป่าได้ โยมอย่าตีความผิดสิโยม ไม่ใช่อาตมาไม่ช่วย อาตมาอยากจะช่วยโยมทุกอย่าง แต่เรื่องของยาเสพติดอาตมาไม่สามารถช่วยได้ เคยมีพ่อแม่พาลูกมาให้อาตมารักษา อาตมาก็บอกเขาไปตามตรงว่า คนที่ติดยาเสพติดนั้นจะฝึกสมาธิถึงขั้นไหนก็ไม่อาจทำให้เลิกยาได้ จะว่าถึงขั้นไหนก็ไม่ถูกนัก เพราะจริงๆแล้วมันไม่ถึงสักขั้นเดียว เพราะจิตเขาซัดสายมาก ไม่อาจนิ่งเป็นสมาธิได้เลย ท่านอธิบาย แล้วผมจะทำยังไงดีครับหลวงพ่อ นี่ก็พาไปรักษา หมดเงินหมดทองไปเป็นล้านๆ พอออกจากโรงพยาบาล เขาก็ไปเสพอีก อาตมาว่าต้องตัดใจนะ นึกเสียว่ามันเป็นเวรเป็นกรรมของเขา ถ้าป่วยไข้ธรรมดาธรรมดา หมออาจรักษาให้หายได้ แต่ถ้าเป็นโรคเวรโรคกรรม ไม่มีหมอที่ไหนช่วยได้ ก็ต้องปล่อยไปตามกรรมของเขา ให้โยมทั้งสองพยายามวางใจให้เป็นอุเบกขาเถิด จะได้คลายความทุกข์ร้อนลงบ้าง ท่านพยายามปลอบใจ หลวงพ่อครับ ลูกชายผมทำกรรมอะไรมา ทำไมถึงต้องมาเป็นอย่างนี้ หลวงพ่อกรุณาตรวจสอบให้ด้วยเถิดครับ เพื่อผมกับภรรยาจะทำใจได้ ปกติอาตมาจะไม่ตรวจสอบให้ใครหรอกนะ เพราะอยากให้เจ้าตัวเขาปฏิบัติเอง จะได้รู้เองเห็นเอง แต่ในเมื่อโยมขอร้อง อาตมาก็จะตรวจสอบให้ ท่านใช้เห็นหนอตรวจสอบ ก็ได้เห็นกฎแห่งกรรมของคนในครอบครัวนี้อย่างครบถ้วน การที่บุตรชายของคหบดีผู้นี้ต้องติดยาเสพติดเป็นเรื่องของกรรมจัดสรร คหบดีที่นั่งอยู่ตรงหน้าท่าน สร้างความร่ำรวยขึ้นมาด้วยการค้ายาเสพติด เขาเป็นสายส่งจากประเทศไทยไปขายยังประเทศสหรัฐอเมริกา แล้วบาปกรรมอันนั้นก็มาถึงตัวเขาโดยผ่านทางบุตร เขาทำให้ลูกคนอื่นต้องติดยา ลูกเขาก็พลอยมารับกรรมไปด้วย เป็นเรื่องของกรรมจัดสรรโดยแท้ โยม เรื่องมันร้ายแรงเกินกว่าที่อาตมาคิดไว้ ร้ายแรงมาก โยมจะอนุญาตให้อาตมาพูดหรือเปล่า มันเป็นความลับสุดยอดของโยมเลยนะ เอาละ อาตมาไม่พูดดีกว่า โยมตอบอาตมามาสิ ว่าโยมมีอาชีพอะไร ค้าขายครับ ขายอะไร ช่วยบอกชื่อสินค้าที่ทำรายได้ให้โยมถึงร้อยล้านพันล้านน่ะ บอกมาสิ ก็พวกเสื้อผ้า ผมมีโรงงานผลิตเสื้อผ้าสำเร็จรูปส่งขายต่างประเทศ คหบดีไม่ยอมพูดความจริง แต่มันไม่ตรงกับที่อาตมาตรวจสอบนะ เรื่องเสื้อผ้าเป็นเพียงเครื่องแสดงให้เห็นว่าโยมมีอาชีพเท่านั้นแต่สิ่งที่ทำเงินให้โยมเป็นพันล้านน่ะไม่ใช่เสื้อผ้า เอาเถอะถ้าไม่บอกก็ไม่เป็นไร แต่จงรู้ไว้เสียด้วยว่าถ้าโยมไม่เลิกกรรมก็จะตามมาถึงลูกชายอีก3 คนที่กำลังเรียนอยู่ที่กรุงเทพต่อไปเขาจะต้องติดยาตามพี่ชายเขา ภรรยาข้าบดีร้องไห้โฮออกมาพร้อมกับสารภาพว่า ใช่แล้วค่ะหลวงพ่อเฮียเขาค้าของ กิมเอง ฝ่ายสามีเรียกชื่อภรรยาด้วยเสียงที่ดังจนเกือบเป็นตะคอก หล่อนฟูมฟายน้ำตาบอกกับเขาว่า หล่อนฟูมฟายน้ำตาบอกกับเขาว่า สารภาพกับท่านเถอะเฮียเผื่อท่านจะช่วยเราได้ เฮียอยากเห็นลูกๆเราตายอย่างทรมานหรือไง คำพูดของภรรยาทำให้ข้าหบดีคอตก ไหนจะถูกภรรยาเปิดเผยความลับ ไหนจะห่วงอนาคตของลูกและที่กลัวมากที่สุดคือกลัวถูกฆ่าปิดปาก เคยเห็นคนถูกฆ่าตายอย่างทารุณเพราะเรื่องเช่นนี้มาแล้ว โยมไม่ต้องกลัวว่าอาตมาจะเปิดเผยความลับ อาตมารู้ว่ามันเป็นอันตรายสำหรับชีวิตของโยม รวมทั้งของอาตมาด้วย ไม่มีเหตุผลอะไรที่อาตมาจะต้องให้คนอื่นรู้เพราะนอกจากจะไม่เกิดประโยชน์อะไรแล้ว ยังเกิดโทษอีกด้วย เรื่องนี้เป็นเรื่องใหญ่มันเกินกำลังของอาตมาที่จะแก้ไขได้ คนที่หลงเข้าไปในวงการนี้ต้องถือว่าเป็นกรรม โยมอยากเลิกไหมล่ะ อาตมาพอจะมีทางช่วยนะ เลิกไม่ได้หรอกครับหลวงพ่อถ้าเลิกผมต้องตายแน่ๆเขาคงไม่ปล่อยให้ผมลอยนวลอยู่หรอกครับ โยมตอบอาตมามาก่อนว่าอยากเลิกหรือเปล่า รับรองว่าอาตมาช่วยได้แน่ อยากครับ แต่มันเป็นไปไม่ได้ ผมมองไม่เห็นทางเลย เอาละ ถ้าโยมตั้งใจว่าจะเลิกก็ขอให้เชื่ออาตมา โยมต้องพากันมาสร้างบุญบารมีที่นี่ มาทั้งบ้านเลยคือเอาลูกชายอีก3 คนมาด้วย ส่วนคนโตช่วยเขาไม่ได้แล้วก็ต้องปล่อยเขาไป มาช่วยสร้างวัดหรือคะดิฉันเต็มใจค่ะ จะให้ช่วยเป็นแสนเป็นล้านก็ได้ นางกิมเองรีบเสนอตัว ไม่ต้องหรอกโยมเรื่องวัตถุวัดนี้เพียงพอแล้ว การสร้างบุญบารมีที่อาตมาว่านี้ไม่ต้องเสียเงิน เอาเถอะพากันมาก็แล้วกัน แล้วอาตมาจะบอกวิธีให้ ต้องเร็วหน่อยนะ ไม่งั้นจะสายเกินแก้ ครับ ผมจะพากันมาพรุ่งนี้เลยครับ ผมเห็นจะต้องลาก่อนพรุ่งนี้จะมาใหม่ สองสามีภรรยาลากลับไปด้วยหัวใจที่เปี่ยมด้วยความหวัง เพิ่งตระหนักชัดเดี๋ยวนั้นเองว่า เงินร้อยล้านพันล้านก็ช่วยดับทุกข์ใจไม่ได้ กว่าแขกคนสุดท้ายจะลากลับไปก็ตก2 ยามเศษ เป็นช่วงเวลาที่ชาวบ้านเขาพักผ่อนหลับนอนกัน หากเจ้าอาวาสวัดป่ามะม่วงเพิ่งจะสรงน้ำ จากนั้นท่านจึงขึ้นมายังห้องพัก ซึ่งอยู่ชั้นบนของกุฏิ ลงมือเขียนหนังสือสอบอารมณ์กรรมฐานต่อไปอีก2 ชั่วโมง จนถึงเวลา 2:00 จึงจำวัด คนอื่นๆเขาพักผ่อนหลับนอนกันวันละ6 ถึง 10 ชั่วโมง แต่ท่านพระครูเจริญพักผ่อนวันละ2 ชั่วโมงเป็นอย่างมาก